หลายรอบมากเวอร์ใครที่ยังไม่เคยอ่านเล่มนี้แนะนำเลยนะคะ ดีมากๆ เป็นการฝึกทักษะ speaking ไปในตัวเลยนะคะ บางคนอะไม่สามารถเขียนได้ทุกวัน เพราะว่าไม่รู้จะเขียนอะไรค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MonnyLife Channel กลับมาพบกับคอนเทนต์เรียนภาษาอังกฤษอีกครั้งนะคะ หลายๆ คนก็อยากจะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น หรือบางคนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่ายังพูดไม่คล่องเนื่องจากไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ต้องเอาไปใช้แล้วเออต้องไปเรียนต่อต้องไปทำงานหรือว่าเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง การที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษแบบจริง ๆ จังๆ เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาอังกฤษจึงมีอุปสรรคมากมายมาขัดขวาง เราก็เลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากให้ค่ะทุกคนนั่นก็คือการเรียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองในกิจวัตรประจำวันของเราในไลฟ์สไตล์ของเราปรับใช้ให้มันกลายเป็นการเรียนรู้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนสามารถทำได้เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เพียงแค่เราเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆมันก็กลายเป็นการเรียนรู้ประหยัดเวลามากขึ้นหลาย ๆ คนที่ไม่มีเวลาเหมาะมากนะคะดูว่าเทคนิคที่เราพูดมันมีอะไรยังไงนะคะ หก วิธีนี้สามารถปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ของพวกเราได้มากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่ หนึ่ง เรียนภาษาอังกฤษจากหนัง ซีรีส์หรือรายการวาไรตี้วิธีนี้มอนนี่ใช้ทุกวันเลยก็ว่าได้ เริ่มแรกนะคะ เราจะดูเป็นหนังภาคอังกฤษ ดูเป็นซับไทยก่อน ครั้งต่อไปค่อยดูเป็นซับอังกฤษ สลับกันไปมา ยิ่งเป็นหนังหรือซีรีส์ที่เราชอบอยู่แล้ว มันยิ่งทำให้เราอิน แล้วก็จำคำพูดโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ามันมีคำไหนที่เราไม่คุ้นหรือไม่รู้จักเลย translate ทันทีเลยค่ะ มีคำพูดไหนที่มันโดนๆก็โน้ตไว้เพื่อที่เอาไปใช้ต่อ แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังอะ dialogue ของมันการพูดใดๆ คือเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย การเลือกหนังก็สำคัญเช่นเดียวกันนะ เลือกหนังที่มัน relate กับสิ่งที่เราทำเราก็สามารถเอาคำพูดนั้นมาใช้ในสิ่งที่เราทำได้เลยสมมุติอะเราเป็นนักศึกษาแพทย์ก็ดู Good Doctor ก็คือคำพูดใดๆเกี่ยวกับแพทย์หมดเลย เอาไปใช้ในการเรียนได้เลย หรือเราชอบแฟชั่นเราก็ดูหนังเกี่ยวกับแฟชั่น มันก็คือ relate แต่ส่วนตัวคือ ชอบหนังมาเวลเป็น big fan หนังเรื่องหนึ่งของมาเวลดูหลายรอบมากเวอร์เพราะดูไม่เบื่อเพราะชอบใดๆ ชอบกัปตันอเมริกามาก และคำพูดของเขาอะ life coach ไม่ไหว โน้ตไว้เยอะมากเลยชอบความแบบแรงบันดาลใจของเขาอะมันมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดกับเพื่อนของเขาบักกี้ I'm with you till the end of the line ฉันจะอยู่กับคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็คือโน้ตไว้เลยเผื่อที่จะไปพูดกับใครสักคน มันทำให้เราอินจริงๆเนี่ยเห็นไหมเราเพิ่มกิมกิมมิกมาเล็กๆน้อยๆตั้งใจมากขึ้นแล้วก็โน้ตไว้ขยันตรงนี้นิดนึงก็กลายเป็นการเรียนรู้ไปในตัว คือมันคุ้มค่ามากๆกับการใช้ชีวิตประจำวันไปกับการเรียนรู้ วิธีที่ สอง เรียนภาษาอังกฤษจากการอ่านหนังสือ วิธีนี้ได้ฝึกทักษะ reading มากๆเลย แต่ต้องพยายามอ่านออกเสียงแล้วเล่นสำเนียงด้วย การเลือกหนังสือมาอ่านก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะมันจะทำให้เราอยากรู้และติดตาม การอ่านของเราจะได้ไม่น่าเบื่อ อย่างบางคนเนาะชอบอ่านหนังสือ mindset หนังสือหลาย ๆ เล่มในร้านค้าที่เราไปซื้อ มันก็มาจากทางอเมริกาอังกฤษเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นลองหาแบบ original มาอ่านดูอย่างเช่น Rich Dad Poor Dad original ของเขาก็คือมาจากอเมริกา ใครที่ยังไม่เคยอ่านเล่มนี้แนะนำเลยนะคะ ดีมากๆ ลองหาแบบอังกฤษมาอ่านนะ เพราะมันจะทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษด้วย ใครที่ไม่ถนัดอ่านหนังสือ Mindset อ่ะอ่านหนังสือการ์ตูนก็ได้ค่ะ เพราะวันนี้ก็อ่าน Harry Potter เหมือนกัน คือการอ่านและการดูหนังอ่ะมันให้อรรถรสที่แตกต่างกันนะ การอ่านมันจะช่วยในเรื่องของการจินตนาการด้วย ยิ่งอ่านหนังสือการ์ตูนก็คือสนุกแล้วก็ได้ภาษาอังกฤษด้วย มันจะทำให้เราได้ฝึก reading ในการสอบ ไอ เอล นะคะทุกคน สนุกไปด้วยเรียนภาษาอังกฤษไปด้วย เยี่ยมเลย วิธีที่ สาม เรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านสมาร์ทโฟน ในชีวิตประจำวันของเราเราใช้เวลาไปกับมือถือโซเชียลมีเดียไปอย่างเยอะมาก แต่ความจริงแล้วเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันเพื่อพัฒนาตัวเองในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้คำศัพท์ เพราะเพื่อที่จะเป็นการดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือเรียนรู้คำศัพท์นั่นเองค่ะทุกคน เพราะเมื่อใดที่เรามีคลังคำศัพท์ในสมองเรามากพอ การดูหนังการอ่านหนังสือก็จะราบรื่นคล่อง ซึ่งการเรียนคำศัพท์อย่างมีประสิทธิภาพของมันนี่นะคะ มันนี่มีตัวช่วยนั่นก็คือแอป Mochi Mochi นั่นเองค่ะทุกคน เป็นแอปเรียนรู้คำศัพท์ที่จะช่วยให้ทุกคนจำคำศัพท์ได้ดี สามารถจำคำศัพท์ได้ถึง หนึ่งพัน คำศัพท์ภายใน หนึ่ง เดือนด้วยอัลกอริทึมสุดพิเศษ เพราะว่าทาง MochiMochi นะคะ เขาจะให้เราได้เรียนรู้คำศัพท์และทบทวนในเวลาที่มีประสิทธิภาพที่สุดนั่นก็คือ Golden Time นั่นเองค่ะ คุณลักษณะนี้มีพื้นฐานมาจากเทคนิคที่ได้รับการพิสูจน์จากทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามีประสิทธิภาพที่สุดในการเรียนรู้นั่นก็คือ Spaced Repetition นั่นเองค่ะทุกคน เป็นเวลาที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเรียนรู้ เมื่อถึงเวลานี้ notification จากทาง MochiMochi ก็จะแจ้งเตือนเรามาให้เราไปเรียนรู้ท่องจำคำศัพท์นั้น เราก็จะได้จำคำศัพท์ได้อย่างดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนิดนึงเนาะว่า Spaced Repetition มันคืออะไร มาขึ้นรูป และนี่ก็คือภาพตัวอย่างที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจกับคำว่า Spaced Repetition มากขึ้นนะคะ สังเกตได้ก็คือเส้นแนวตั้งคือเส้นการเรียนรู้หรือความจำของเรานั่นเอง ส่วนเส้นแนวนอนก็คือเส้นระยะเวลา พอเรามีการเรียนรู้มากขึ้น เส้นความจำของเราก็คือจะสูงขึ้น พอเวลาผ่านไปเส้นความจำของเราก็จะลดลง พอเรากลับมาทบทวนก็จะสูงขึ้น แล้วก็ลดลงอีก แล้วก็ทบทวน แล้วก็ลดลงอีก ทุกคนก็จะอะอย่างนี้มันต้องทบทวนตลอดไปเลยเหรอ สังเกตได้ก็คือระยะเวลาในการทบทวนของเราก็จะห่างออกไปเรื่อยๆ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในช่วงระยะที่เราเรียนมัธยมอยู่ ในช่วงนั้นเราก็จะมีความรู้อ่าฟิสิกส์เคมีอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราทบทวนตลอดเรียนสอบอยู่โดยตลอด เราก็ยังจำอยู่ แต่ตอนนี้เราจบมา สามสี่ ปีแล้ว ลืมไปหมดแล้ว เพราะเราไม่ได้ทบทวน นั่นหมายความว่า MochiMochi เขาจะให้เราได้ทบทวนในเวลาที่เหมาะสมและเวลาที่มีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองค่ะทำให้เราไม่ลืมคำศัพท์นั้น เพราะถ้าเราขาดการทบทวนมันจะทำให้เราลืมสิ่งที่เราเพิ่งเรียนรู้ไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แอป MochiMochi ให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ
MochiMochi
ภายในแอปพลิเคชันเขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์กัน ซึ่งเขาได้แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ให้เราด้วย เราก็เลือกตามที่เราอยากจะเรียนเลย ในการเรียนรู้ก็จะมีคำศัพท์บวกกับรูปภาพประกอบ ฟังเสียงแล้วก็พิมพ์ตามเลยค่ะ
Brave. Brave.
พอผ่านข้อนี้ไปเขาก็จะให้เราย้ำอีกครั้งเพื่อเป็นการจดจำได้ดีขึ้น ในส่วนของการทบทวนเขาก็จะให้เราทบทวนในคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ไป กดเข้าไปปุ๊บ
Camping.
ฟังเสียงแล้วก็สามารถฟังแบบสโลว์ได้ด้วย
Camping.
พิมพ์ในสิ่งที่เราได้ยินไปเลยค่ะ หลังจากนั้นระบบมันก็จะเซตว่าคำศัพท์ไหนที่เราสามารถจดจำได้ดี แล้วก็แบ่งเป็นระดับให้เราค่ะ
โดยแอป MochiMochi เขาได้แบ่งระดับท่องจำของเราเป็น ห้า ลำดับนะคะ นั่นก็คือลำดับที่ หนึ่ง ก็คือคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนรู้หรือยังไม่ได้ท่องจำค่อยๆไล่ขึ้นไปจนถึงลำดับที่ ห้า เป็นคำศัพท์ที่เราจำได้ดี และ MochiMochi เขาจะเน้นแจ้งเตือนให้เราไปทบทวนในคำศัพท์ที่เรายังจำไม่ได้ ส่วนลำดับที่สูงเขาก็จะแจ้งเตือนน้อยลงประหยัดเวลามากขึ้น ก็คือระบบของเขามันดีมากๆ เป็น เอ ไอ เป็นความทันสมัยที่สุดยอดเหมาะกับคนรุ่นเราที่จะไปเรียนรู้อะไรแบบนี้ มันประหยัดเวลามากขึ้นนะคะทุกคน มันได้รวบรวมคำศัพท์ทั้งหมดที่มีมาไว้ที่เดียว เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาคำศัพท์ เอ้ยว่าเราจะต้องเรียนอะไรนู่นนี่นั่น อันนี้มันแบ่งเป็นหมวดหมู่เราสามารถเลือกได้เลย แล้วก็ไม่ต้องแบบเอออันไหนเราจำแล้วไม่จำแล้ว ระบบมันเซตให้เราเลยแบ่งเป็นระดับให้เราด้วย ว่าเราต้องทบทวนอะไรยังไง ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา item ในการฝึกการท่องจำคำศัพท์ อยากจะมีคำศัพท์ในสมองมากขึ้นในคลังความรู้นะคะ แนะนำเลยไปโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play เลยนะคะ วิธีที่สี่ ฝึกภาษาอังกฤษกับคนในโลกออนไลน์ ใช่แล้วค่ะทุกคนเราหาเพื่อนต่างชาติในโลกออนไลน์ ซึ่งมันนี่จะใช้แอป Omegle ในการ random เอาคนทั่วโลกเพื่อที่จะมาพูดด้วย เป็นการฝึกทักษะ speaking ไปในตัวเลยนะคะ ก็มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีเนาะสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อน <laughs> ก็ random มาก็จะฝึกก็พูดคุยต่างๆนานาก็ลองเอาไปใช้ดูหรือใครที่มีแอปที่ใช้อยู่แล้วก็ใช้ต่อไปค่ะ หรือบางคนมีเพื่อนในชีวิตจริงอยู่แล้วก็ยิ่งเป็นทางออกที่ดีเลยค่ะ ทักหากันคุยอะไรเป็นภาษาอังกฤษอย่างมันนี่มีเพื่อนที่เรียนนานาชาติก็จะเพื่อนช่วยคุยภาษาอังกฤษด้วยหน่อย ทุกวันนี้ก็ทักหากันอะไรยังไงเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เราได้ฝึกภาษาอังกฤษในทุกๆวันค่ะ ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะ ลองเอาไปทำดู วิธีที่ห้า ฟังพอดแคสต์เป็นภาษาอังกฤษวิธีนี้จะช่วยทำให้เราได้ฝึก skill listening ได้อย่างดีมากๆ ก็จะเปิดไว้เวลาทำการบ้านทำถูบ้านกวาดอะไรก็จะเปิดให้มันไหลเข้าหูหรือฟังเป็นของภาษาไทยก็ได้นะคะ ที่มันแบบสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้ามามันจะทำให้เรามีการพูดคุยแบบ professional มากขึ้น เพราะว่าถ้าเราไปฟังอังกฤษตอนแรกเลยอาจจะเออฟังไม่เข้าใจก็ค่อยๆไล่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ ลองเอาไปทำดูนะคะทุกคนลองหาพอดแคสต์ที่ตัวเองชอบหรือว่าเป็นการฟังเพลงก็ได้ การฟังเพลงที่แบบมีประสิทธิภาพก็ต้องแปลให้มันรู้เรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นฟังเพลงให้มันสนุกก็รู้ความหมายมันด้วย เออ อันนี้ก็ฝึก listening เหมือนกันนะฟังเพลง เอาไป adapt ใช้ตามไลฟ์สไตล์ของทุกคนได้เลยค่ะ มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือการเขียนไดอารี่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เนื่องจากส่วนตัวเป็นคนชอบเขียนไดอารี่อยู่แล้วก็เลยเปลี่ยนจากการเขียนภาษาตัวเองมาเป็นภาษาอังกฤษทำให้เราได้ฝึก skill ยังไง writing แล้วก็ grammar ไปในตัว เพราะว่าเออจากที่เราเขียนภาษาไทยอยู่แล้ว เราเปลี่ยนนิดนึงอะมาเป็นภาษาอังกฤษเราก็ได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วว่าเออไม่ต้องไปนั่งเรียนจริงๆจังๆเราก็ได้เรียนภาษาอังกฤษแล้ว ซึ่งช่วงนี้มันนี่จะเป็นแบบว่าศึกษาเกี่ยวกับการขอทุนก็เลยฝึกเขียน essay เกี่ยวกับประวัติต่างๆ นานา ซึ่งถ้าไม่ได้สมัครทุนก็เขียนอยู่ดี เพราะว่าได้เขียนความทรงจำประวัติตัวเองในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเก๋ค่ะทุกคนลองไปทำดู แต่ว่าก็เข้าใจเนาะบางคนอะไม่สามารถเขียนได้ทุกวัน เพราะว่าไม่รู้จะเขียนอะไรวันนี้ก็เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เขียนแค่วันที่เราอยากจะจดจำก็ได้แบบวันนี้มีอะไรดีๆก็เขียนแนะนำให้เขียนแบบสมุดดีกว่าเขียนในโน้ตนะมันจะให้ feeling ได้ดีกว่า ก็ลองเอาไปทำดูค่ะทุกคนฝึก writing ในการสอบ ไอ เอลท์ ได้นะ ก็สรุปของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับชีวิตประจำวันของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มันมีทั้ง สี่ skill เลยนะ ทั้ง listening reading speaking แล้วก็ อ่า writing ลองเอาไปฝึกดูค่ะ ลองเอาไป adapt กับไลฟ์สไตล์เชื่อว่ามันต้องมีข้อไหนที่เหมาะกับทุกคนแน่ๆ ลองเอาไปทำดูเนาะ เออปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเปลี่ยนแค่แบบนิดนึงมันก็กลายเป็นการเรียนรู้แล้วใช้เวลาให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะคะ ทุกคนเราก็จะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นทบทวนอยู่บ่อยๆ ไม่งั้นมันก็ลืมเนาะเออเป็นแบบ spaced repetition นั่นแหละทุกคนต้องพยายามทบทวนไม่งั้นลืมแน่ๆค่ะทุกคน <laughs> ยิ่งเป็นคนขี้ลืมก็คือสู้ๆนะคะทุกคนสำหรับใครที่กำลังหาทุนสอบทุนไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าไป work and travel หรือว่าไป work and holiday อะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคน ไว้เจอกันในคอนเทนต์ต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย